สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล และบทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม คลิปนี้ผมมีพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่จะแนะนำ และเผยแผ่ บารมีขององค์ท่าน ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นข้อมูล ที่จะตามไปกราบไหว้และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ พระป่าสายวิปัสสนากรรมฐานเป็นพระป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งจังหวัดเลยอีกรูปหนึ่ง จังหวัดเลย ถือเป็นถิ่นกำเนิดของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปอาทิหลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าโคกมน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยหลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปู่นิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดเลย และหลวงปู่ศรีจันทร์วันนาโพวัดศรีสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดเลย แม้นพระอริยสงฆ์เหล่านี้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตามแต่ความเคารพเลื่อมใส ศรัทธา ยังอยู่ไม่รู้เสื่อมคลาย นอกจากนี้พระอริยสงฆ์สายป่าท่านยังมีลูกศิษย์ลูกหาสืบสานต่อแนวทางในการปฏิบัติของอาจารย์แต่ละองค์และหลายองค์ เริ่มเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั่วไปเพื่อเป็นการทดแทนบรรดาคณาจารย์ที่ละสังขารไปตามอายุไข ปัจจุบันยังมีพระป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายสิบองค์ ที่จังหวัดเลยแห่งนี้มีพระกรรมฐานสายวัดป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งถือเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งได้และหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ขันตี ญาณวโร เจ้าอาวาสวัดป่าม่วงไข่ ตำบลสานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยปัจจุบันสิริอายุท่านเจ็ดสิบแปดปี ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้หลวงปู่ขันตี ญาณวโรท่านเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับการยกย่องนับถือว่าเป็นพระบุรพาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมพระกรรมฐาน ในประเทศไทยผู้บำเพ็ญความเพียร ขั้นเอกอุบรรลุธรรมขั้นสูงสุด และหลวงปู่ขันตี ญาณวโร ท่านยึดถือแนวทางปฏิบัติ ของหลวงปู่ชอบฐานสโมผู้เป็นอาจารย์ หลวงปู่ขันตี ญาณวโร นับว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง แม้นจะไม่เปิดตัวมากนักก็ตาม หลวงปู่ขันตี ญาณวโรท่านบวชเณรมาตั้งอายุสิบสองปีเรื่อยมา จนอายุยี่สิบปีจึงอุปสมบท ท่านได้ศึกษาข้อวัดและฝึกภาวนาเรื่อยมาท่านออกจาริกธุดงค์หลังจากที่ท่านมีพรรษาได้สิบกว่าพรรษาแล้วที่แรกท่านไปอยู่กับหลวงปู่คำดีปภาโส ที่วัดถ้ำผาปู่สองพรรษาหลังจากนั้น ท่านไปอยู่กับหลวงปู่บัว สิริปุณโญ ที่วัดป่าหนองแซงจังหวัดอุดรธานี อยู่ห้าพรรษา เมื่อได้หลักจิตหลักใจแล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่ขันตี ญาณวโรท่านเที่ยวธุดงค์ไปอยู่กับหลวงปู่ชอบฐานสโมบ้าง หลวงปู่หลุยจันทสาโรบ้างและหลวงปู่ขาวอนาลโยบ้างท่านอยู่กับหลวงปู่ชอบฐานสโมที่วัดโคกมนห้าปี อยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโยหนึ่งพรรษา อยู่กับหลวงปู่หลุยจันทสาโรประมาณหนึ่งปี อีกทั้งหลวงปู่ขันตี ญาณวโร ยังไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด กับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนมีโอกาสฟังโอวาทธรรมของท่าน หลังจากนั้นหลวงปู่ขันตี ญาณวโรไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแซงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีสุดท้ายย้ายมาอยู่ที่วัดป่าม่วงไข่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลย จนถึงปัจจุบัน เรื่องราวบันทึกความเป็นมาประวัติปฏิปทาของท่านนั้น จะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปติดตามเรื่องราวโดยละเอียดของท่านกันเลยครับ เชิญครับ หลวงปู่ขันตี ญาณวโร พระสายป่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวัดป่าม่วงไข่ ตำบลสานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย พระอริยสงฆ์เจ้า พระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และยึดถือแนวทางปฏิบัติของหลวงปู่ชอบฐานสโมผู้เป็นอาจารย์ หลวงปู่ขันตี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะแม เป็นชาวขอนแก่นโดยกำเนิด บิดาท่านชื่อนายชัยแสนคำ มารดาชื่อนางแพงแสนคำ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดเจ็ดคน โดยหลวงปู่ขันตี ญาณวโรท่านเป็นลูกคนโต เมื่อหลวงปู่ท่านเรียนจบชั้นศึกษาปีที่สี่ ท่านก็ขออนุญาตโยมพ่อโยมแม่ หลวงปู่ขันตีท่านได้บวชเณรครั้งแรกเมื่ออายุสิบสองปี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ท่านได้บวชเณรเรื่อยมา จนท่านมีอายุครบบวชพระอายุ ยี่สิบ ปี ท่านจึงได้รับการอุปสมบท ในวันอังคารขึ้น แปด ค่ำ ปีมะโรง โดยได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ พัทธสีมาวัดศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีท่านพระครูพิสารสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีธรรมาลังการ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมหาศรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า ญาณวโร แปลว่า ผู้ปรีชาอย่างรู้สูง ในพรรษาที่หนึ่ง ในปีแรกนี้ หลวงปู่ขันตี ท่านได้ไปอยู่จำพรรษากับหลวงปู่บุญเพ็งกับปะโก ณ วัดป่า คีรีวัน จังหวัดขอนแก่น ในพรรษาแรกนี้ ครั้งออกพรรษา ท่านก็ได้ย้ายมาจำพรรษา ณ วัดถ้ำผาปู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ในพรรษาที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เพื่อมาฝึกหัดการภาวนา จนในพรรษาที่สาม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่คำดี จึงพาหลวงปู่ขันตีไปจำพรรษา ณ วัดป่าหนองแสง จังหวัดอุดรธานี กับหลวงปู่บัวสิริปุณโญ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น เมื่อไปถึงวัดหลวงปู่บัว ท่านก็ให้โอวาทธรรมว่า เรื่องจิตใจที่หลอกลวงตลอดเวลานั้น เป็นเพราะการขาดสติขาดปัญญา จึงกลายเป็นตัวกิเลส ทำให้เกิดทุกข์ หรือพาไปหาความทุกข์ ไปที่ไหนถ้าใจไม่มีสติไม่มีปัญญา ความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยังไม่มีหลักสรณะทางจิตใจ หากมีแต่ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามสัญญาแห่งอารมณ์ทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน ก็จะมีแต่ความทุกข์ร้อนเป็นไฟ เพราะใจได้ถูกแผดเผาด้วยราคะโทสะโมหะ ดังนั้น ควรที่จะมีสติระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จะมานั่งมานอนรอความตายให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ จะต้องหมั่นภาวนาศึกษา ให้จิตใจมีที่พึ่ง ไม่ใช่ปล่อยเวลาให้เสียไปวันๆ เป็นโอวาทสำคัญที่หลวงปู่บัวท่านอบรมสั่งสอนหลวงปู่ขันตี ในพรรษาที่มาจำ พรรษาที่วัดป่าหนองแสงนี้ ครั้นพอออกพรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่คำดีท่านก็กลับไปอยู่ที่วัดถ้ำผาปู่ โดยหลวงปู่ขันตีกราบเรียนขออนุญาตจากหลวงปู่คำดี ไม่กลับไปวัดถ้ำผาปู่ด้วย แต่จะอยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่บัวนี้ ก่อนสักระยะหนึ่ง หลวงปู่คำดีท่านก็เมตตาอนุญาต ในระหว่างที่อยู่วัดป่าหนองแสงนี้ หลวงปู่ขันตีท่านก็อยากเที่ยวไปกราบครูบาอาจารย์ในที่อื่นๆ หลวงปู่บัว ท่านก็ทราบว่าหลวงปู่ขันตี ท่านตอนนี้มีจิตใจที่ยังวุ่นวาย ท่านจึงให้โอวาทหลวงปู่ขันตีเตือนใจว่าการที่เราจะเที่ยวไปหาครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ต้องพิจารณาดูว่า เป็นด้วยเหตุผลอันใด การปฏิบัติทำความเพียรนนั้นล้วนเกิดแต่ตัวเราทั้งสิ้น ครูบาอาจารย์ท่านจะปฏิบัติแทนเราไม่ได้ การบำเพ็ญเพียรภาวนา เราต้องทำด้วยตัวเราเองเท่านั้น ผลจึงจะเกิดกับตัวเรา ครูบาอาจารย์จะมาทำแทนเรา ได้หรือ ท่านเป็นแต่เพียงผู้บอกผู้สอนเราเท่านั้น ท่านจึงกลับมาพิจารณาในคำสอนเตือนสติ ของหลวงปู่บัว จึงทำให้ท่านมีกำลังใจในความภาคเพียรเพิ่มมากขึ้น ทำแล้วก็ทำให้จิตใจท่านสงบลงมาก ท่านจึง อยู่ภาวนากับหลวงปู่บัวที่วัดหนองแสงนี้อีกสี่พรรษา รวมเป็นห้าพรรษากับการอยู่ปฏิบัติที่นี่ ประสบการณ์ การเที่ยวธุดงค์อยู่กับครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ขันตี ในระหว่างที่ท่านเที่ยวธุดงค์อยู่นั้น ท่านกล่าวว่าท่านเคยไปอยู่ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์หลายองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ ต่างให้ความเมตตาสั่งสอนท่าน ทำให้ท่านมีกำลังใจ แม้ว่าจะธุดงค์ลำบากยากเข็ญขนาดไหน ท่านก็อดทนเอาชีวิตเข้าแลกธรรม บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรม พระอริยสงฆ์ หลวงปู่ขันตี ญาณวโร ท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์หลังจากพรรษาได้สิบกว่าพรรษาแล้ว โดยที่แรก ไปอยู่ที่ถ้ำผาปู่กับหลวงปู่คำดีประภาโส สองพรรษา เราตั้งหน้าตั้งตาภาวนาเต็มที่ และตอนนั้นจิตก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ เลยมาจับลมหายใจระลึกพุทโธ เหมือนลมหายใจมันจะขาดนี่แหละ เลยตกใจกลัวตายว่างั้นเถอะ แต่จิตมันก็ยังฟุ้งซ่านอยู่นั่นแหละ เราเลยไปเล่าให้หลวงปู่บัวท่านฟัง หลวงปู่บัวท่านว่า ทำไปเลย ถ้าภาวนาแล้วมันจะตายก็ให้มันตายไป อย่าไปกลัว ทำไปทำไป กิเลสมันหลอกว่าจะตายจะตายนะ ไปกลัวมันทำไม ไปไป ไปทำอย่าพูดมาก จากนั้นท่านก็ตั้งสัจจะว่า จะภาวนาจนให้จิตสงบ จะตายก็ตายลองดูซิ ถึงตายก็ตายเพื่อบูชาพระคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นมา ท่านตั้งหน้าตั้งตาภาวนาอย่างหนัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็มีสติจดจ่ออยู่กับคำภาวนานั้นอย่างต่อเนื่องไม่ละ ความเพียรจนในที่สุดจิตมันสงบลงได้ ท่านกล่าวว่า เราทำทั้งวันทั้งคืนละ ทั้งเดินจงกรมนั่งภาวนา ตัดสินใจตายเป็นตายลองดู สุดท้ายคืนนั้นทั้งคืน เดินจงกรมจิตก็สงบลงจริงๆ สบายเลย ภาวนาจนถึงเช้า หลังจากอยู่กับหลวงปู่บัวจนได้หลักจิตหลักใจพอสมควรแล้ว ท่านก็เที่ยวไปอยู่กับหลวงปู่ชอบบ้าง หลวงปู่หลุยบ้าง หลวงปู่ขาวบ้าง โดยท่านกล่าวว่า เราไปอยู่กับหลวงปู่ชอบฐานสโมที่สารตม ตอนนั้นท่านก็เดินไม่ได้แล้ว แต่ท่านก็ให้โอวาทคำสอนอยู่ตลอด ท่านหลวงปู่ชอบนี้ เราอยู่กับท่านที่วัดโคกมนห้าปีนะ ท่านก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยๆมา เป็นอุบายธรรมให้เรามีกำลังใจปฏิบัติ หลวงปู่ชอบนี้ ท่านถือข้อวัดมากมักน้อย ขนาดสบงจีวรท่าน ขาดชุนแล้วชุนอีกนะ ท่านใช้มาสิบสองปีคิดดูสินะท่านเล่าต่อไปว่า ท่านไปอยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโยหนึ่งพรรษา ตอนหลวงปู่ขาวท่านก็อาพาธหน่อยแล้วล่ะ หลวงปู่ขาวเล่าให้ท่านฟังเกี่ยวกับหลวงปู่ชอบว่า หลวงปู่ชอบนี้สมัยไปเที่ยวธุดงค์ด้วยกัน ปาฏิหาริย์ท่านเยอะ มีครั้งหนึ่งไปธุดงค์หลงอยู่บนเขา ไม่ได้ฉันอาหารมาเป็นวันแล้ว เพราะไม่มีบ้านคนน้ำก็หมด หลวงปู่ท่านว่าอดข้าวนี้พอทนได้ แต่อดน้ำนี้ลำบาก สักพักหลวงปู่ชอบท่านก็ลงไปแถวแถวซอกหิน ท่านอธิษฐานจิตให้น้ำผุดนะ น้ำผุดขึ้นมาจริงๆล่ะ ผุดขึ้นมาจากซอกหินก็เลยได้ตักได้กินกันเลย ล้างหน้าล้างตาอาบดื่ม กันจนหายกระหายแล้ว น้ำนั้นก็หายไป หลวงปู่ขันตี ท่านย้ำว่า นี่เป็นเรื่องที่ หลวงปู่ขาวเล่าให้ฟังเอง ประมาณพรรษาที่สิบกว่าๆหลวงปู่ขันตี ท่านเลยไปอยู่กับหลวงปู่หลุย ที่ถ้ำผาบิงอยู่กับหลวงปู่หลุยประมาณหนึ่งปี ท่านว่า หลวงปู่หลุยนี้ท่านมักน้อยที่สุด ขนาดสบงจีวรท่านนี้ ท่านจะไปนำเก็บพวกเศษผ้าที่เขาไม่ใช้แล้วนะ ไปบังสกุลมาว่างั้นเถอะ เศษเล็กเศษน้อยแล้วมาเย็บปะปะ แล้วย้อมสีใส่ตัดเป็นผ้าสบงจีวร จีวรท่านนี้ผืนผืนหนึ่ง ท่านใช้เป็นสิบปีขึ้น ท่านทำให้ลูกศิษย์ลูกหาดูเป็นตัวอย่าง หลวงปู่ขันตี เคยเล่าว่าท่านเองเคยไปอยู่ วัดป่าบ้านตาดด้วยสมัยนั้นท่านได้มีโอกาสไปฟังโอวาทธรรมของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โดยท่านได้รับความเมตตาจากหลวงปู่บุญมีปริปุณโญ ในครั้งนั้นอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด และท่านเล่าว่า ตอนเราอยู่วัดห้วยเดื่อใหม่ๆหลวงปู่บุญมีก็เมตตาเราหลายครั้ง ทั้งมาอยู่ที่นี่ วัดป่าม่วงไข่ ท่านก็เมตตาหลายครั้งท่านสงสารเราท่านเมตตาเรา วัดป่าสันติธรรม หรือวัดป่าห้วยเดื่อ เป็นวัดที่หลวงปู่ขันตี ญาณวโร ได้เป็นผู้นำพาสร้างวัดป่าแห่งนี้ อยู่ที่บ้านห้วยเดื่ออำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส โดยท่านพำนักอยู่จำพรรษาณป่าห้วยเดื่อ หรือวัดป่าสันติธรรมเป็นระยะเวลายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นหลวงปู่ขันตี ไปพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าหนองแสง ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ก่อนย้ายมาอยู่จำพรรษาที่วัดหลวงปู่ขาวอนารโย คือวัดถ้ำกองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู สุดท้ายได้ย้ายมาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าม่วงไข่ ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันหลวงปู่ขันตี ญาณวโร มาจำพรรษาณวัดป่าม่วงไข่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จวบจนปัจจุบัน ซึ่งที่วัดป่าม่วงไข่แห่งนี้ ท่านเคยมาอยู่พักภาวนาก่อนแล้ว สมัยหลวงปู่ชอบ และหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านก็ได้สร้างไว้มาก่อน ปัจจุบันหลวงปู่ขันตี ญาณวโร แห่งวัดป่าม่วงไข่ ท่านมีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษา ห้าสิบแปด ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่